สวัสดี FC ครับ วันนี้มาอยู่ที่ปราสาทภูมิโปนนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าต้นลำเจียกออกดอกนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นลำเจียกนะครับ มีตำนานนะครับต้นนี้นะครับ ร้อยวันพันปีจะออกดอกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ นี่คือดอกลำเจียกนะครับ จะส่งกลิ่นหอมมากนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องเล่าตำนานจากผู้ที่ดูแลนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็นะครับเป็นผู้ดูแลปราสาทนะครับ คุณแม่จ๊ะ
จ้าให้นางโชคดีโชคดีจ้า
ดูแลปราสาทเดี๋ยวเรามา
จ้าโชคดีนะนาง
นะครับ พูดคุยเกี่ยวกับตำนานต้นลำเจียกนะครับ
เอาเราก็เนาะเอา
นี่ดะไม้ซัน
เอาเอาเอ้ยโบรนะฮะ
นี่โบรก็ได้
เอาว่าทัดยังเจ๊กได้อุลอุล
จอสีเจริญจะให้
วันนี้นางกลับมาแล้วตัว
ตำนานต้นลำเจียกอันนี้ไม่ละบาทเอาอันใหญ่ซัน
ตำนานต้นลำเจียกก็นางว่าได้กลับภูมิปูนคืน ก็ให้ลำเจียกนี้ออกดอกสงสัยกลับมาแล้วมาอยู่ตรงไหนเนาะเราไม่เห็นเหมือน
ใครพระนางศรีจันทราเนาะ
พระนางศรีจันทรา
นะครับ ก็ตำนานนะครับได้กล่าวว่า ถ้า
ลำเจียกออกดอก
ถ้าลำเจียกออกดอก
นางจะได้กลับภูมิปูนคืน
นางก็จะได้กลับมาที่ภูมิปูนคืนนะครับ
แต่กลับมาแล้วมั้ง
อันนี้ก็กี่ปีแล้วครับที่ยังไม่ได้ออกดอก
63
63นะครับ นี่67
จ้า67
หลายปีแล้วนะครับ ในปีนี้ออกดอกอีกแล้วครับ ก็
ออกดอกอีกแล้ว
น่าจะกลับมาแล้ว
น่าจะกลับมาแล้วแต่ไม่รู้ท่านอยู่ตรงไหน
อาจจะยังไม่ถึงนะครับ
จ้า
โอเคครับ นี่ก็เป็นตำนานนะครับของปราสาทภูมิโปนนะครับ
ฝากฝังไว้
นะครับ ที่เคยมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับ เสียงทายนะครับ เกี่ยวกับต้นลำเจียกนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับลำเจียกต้นนี้ออกดอกนะครับ ก็หมายถึงว่า
นางได้กลับ
พระนางศรีจันทรานะครับ ก็ได้กลับคืนสู่ปราสาทภูมิโปนนะครับ เป็นตำนานนะครับของปราสาทภูมิโปนนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ปราสาทภูมิโปนนะครับ หมู่ที่ 5 บ้านภูมิโปนตำบลดมนะครับ มาถ่ายทำเกี่ยวกับตำนานปราสาทภูมิโปนหรือว่าตำนานยังดาทมเนาะยายเนาะ
จ้านางดาวทม
นะครับก็มี
แม่ศรีจันทราภาษาไทย
คุณยายนะครับ เป็นผู้ดูแลเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่ไหว้เนาะสักการะนะครับ
ที่
ผ่านไปผ่านมานะครับ
บอก
ก็
<laughs> เวะมาด้วยจ้า
แวะมานะครับกราบไหว้บูชาเนาะนะครับก็
จ้ากราบไหว้บูชาขอพร
ขอพร บนบานศาลกล่าวได้หมด
จ้า ได้
นะครับ สมหวังก็หลายท่านนะครับ
จ้า
ก็จะมี
ต้อง มาตกแต่งมา แก้บน
นะครับ ก็จะมีคุณแม่นะครับ เป็นคนทุกวันเนาะอยู่ทุกวัน
จ้า ทุกวัน
นะครับ อยู่ทุกวันนะครับ ก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียน
จ้า
นะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนขนมนมไหว้ขอพร
มี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เครื่องเซ่นไหว้บูชา นะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็ มี อาหารปลานะครับ อาหารปลาด้วยนะครับ
จ้า ให้ปลา
ก็จะมีตัวองค์ปราสาทนะครับ ทางด้านนู้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ได้อะไรนะพระพิฆเนศ ใช่ไหม
องค์พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศนะครับ ในฝั่งนี้นะครับ ส่วนต้นลำเจียกนะครับ ก็จะอยู่บริเวณฝั่งนี้ นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมากราบไหว้บูชา
จ้า
ขอ
ขอพรขอพร
พรนะครับบนบานศาลกล่าวได้นะครับ
จ้า
ถือว่าศาล ที่แห่งนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่เนาะ
จ้า
ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อายุประมาณ
ประสบผล สำเร็จพอสมควรแหละ
1,000 กว่าร้อยปีนะครับ
1,200 ปีอย่างนี้บอกเขาร้องเพลง
นะครับก็ถือว่า
1,300 กว่าปี
เก่าแก่พอสมควรนะครับ ก็จะมี
เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเลย
อ๋อครับที่สุดในประเทศไทยนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับ อย่าลืมแวะนะครับ
จ้า
มาสักการะบูชานะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่
คือที่พึ่งทางใจ
บ้านภูมิโปนหมู่ที่ 5 ตำบลดมนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ตำบลดม
คลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย
เจ๊เด้อ
ครับองค์พระพิฆเนศ นี่บริเวณปราสาทภูมิปูนนะครับ ตัวนี้เป็นปราสาทย่อยนะครับ ปราสาทเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม ปราสาทองค์ใหญ่นะครับ ด้านหน้าปราสาทก็จะเป็นต้นตาลนะครับ ต้นโพใหญ่ ถือว่าสวยงามร่มรื่นนะครับ นะครับ บริเวณด้านหน้าปราสาทนะครับ ปราสาทนี้มีอายุประมาณ 1,400 ปีนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ทับหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นปราสาทศิลาแลงนะครับ ด้านทิศใต้ของตัวองค์ปราสาท นะครับ ก็ไม่ได้ให้ไปชมข้างในนะครับ พอดี นะครับ ก็จะเป็นรอบๆตัวปราสาท